นี่แก้มเมื่อไหร่แฟนแกจะมาสักทีเนี่ย
นั่นดิ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
แกคือ
เออแก้ม ต้องขอโทษด้วยนะที่มาช้า พอดีว่าหลงติดออเดอร์ลูกค้านิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนนะแก้ม นายแกบอกว่าแฟนแกเนี่ยเปิดบริษัทส่งออกผลไม้ไม่ใช่หรอ แล้ว ทำไมเป็นคนขับรถส่งอาหารล่ะ
นี่แก้ม สมัยเรียนน่ะแกก็มีคนมาจีบตั้งเยอะแยะ แต่แกมาคบกับคนส่งอาหารเนี่ยนะ
เนาะ ดูอย่างไทม์สิไทม์ยังได้แฟนเป็นเจ้าของบริษัทเฉาเออเลยนะ
แหมจูแกก็พูดเกินไป แกเองก็ได้แฟนเป็นเจ้าของโชว์รูมรถเลยไม่ใช่หรอ ไอ้แก้ม แกเห็นนาฬิกาเรือนนี้ไหม แกรู้ป่ะ ว่าราคามันเท่าไหร่
แล้วเท่าไหร่หรอ
ก็ ไม่กี่ล้านหรอก
เออ แฟนแก้มใช่ปะ ถามอะไรหน่อยสิ ส่งอาหารเนี่ย ได้วันละเท่าไหร่หรอ
ก็ พอได้อยู่ครับ
อุ๊ย พอได้เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนพอได้ในหมายความในที่นี้ก็คือ พอได้ค่าน้ำมันปะ
อุ้ย นาฬิกาสวยดีนี่ ซื้อมาเท่าไหร่หรอ
ไม่กี่ร้อยเองครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วแหละแกคนส่งอาหารนะเนาะก็มีปัญญาใส่แค่เรือนละไม่กี่ร้อยนั่นแหละ
นี่ ฉันถามนายจริงๆนะนายไม่อายมั่งเหรอที่ใส่นาฬิกาเรือนแค่แบบแค่100-200อะไรอย่างเงี้ย เออที่บ้านฉันน่ะมีนาฬิกามันแพงเยอะเลยนะเดี๋ยวแบ่งให้ใส่เอาปะ
แรงอะแก
พวกแก ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างอะสบายดีหรือเปล่า
ก็ ธุรกิจฉันก็ไปได้ดีนะ
อ๋ออืม
ขออนุญาตเช็คบิลนะครับทั้งหมด 5,500 บาทครับ นี่ครับ
ไทม์ ไปสแกนจ่ายก่อนไป
อุ้ย ฉันจะสแกนแล้วอะแต่แบตมือถือหมดเลยดิ
ที่รักไหนใครกล้าหาเรื่องที่รัก
ที่รักคะที่รักมาก็ดีเลยค่ะคนอย่างนี้ค่ะ
มึงใช่ไหมกล้าหาเรื่องแฟนกูมึงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาดิ คุณหลง นี่ คุณหลงมาอยู่นี่ได้ไงครับ
ก็ ผมมาทานข้าวกับคุณแก้มไหมครับ
แล้วนี่ คุณหลง ใส่ชุดนี้ทำไมครับ
ก็เมื่อกี้เนี่ย ผมเห็นคนส่งอาหารเป็นลมอยู่ ผมก็เลยไปช่วยเขาส่งอาหาร ว่าแต่คุณเถอะลางานไปหาแม่ของคุณไม่ใช่เหรอ นี่เหรอ แม่ของคุณอะ
จู รีบขอโทษคุณหลงเขาแล้วเร็วๆสิเดี๋ยวผมเนี่ยเขาโดนไล่ออกหรอก
คุณหลงคะ คือ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคือว่าฉันไม่รู้ว่า คุณเป็นเจ้าของบริษัทที่แฟนฉันกำลังทำงานอยู่อ่ะอย่าไล่แฟนฉันออกเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ผมไม่โกรธคุณหรอก แต่ผมก็ไม่คิดเลยนะครับ ว่าแก้มเนี่ย จะมาคบกับเพื่อนที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้
นี่ ที่ฉันไม่ตอบโต้พวกแกสองคนเนี่ย เป็นเพราะว่าฉันอยากจะรู้ว่าพวกแกสองคนจะคิดยังไงถ้าเกิดว่าฉันมีแฟนเป็นคนส่งอาหารจริงๆแต่หลังจากที่ฉันได้ยินคำพูดของพวกแกสองคนแล้วเนี่ย มันทำให้ฉันคิดได้เลยอะ ว่าการมีเพื่อนแบบพวกแกสองคนเนี่ย ฉันไม่มีคงดีกว่า
แล้วถ้าผมเป็นคนส่งอาหารจริง ผมก็ภูมิใจในอาชีพของผมนะครับ ถึงแม้ว่ามันได้เงินไม่มาก แต่มันก็ทำให้ผมพอกินพอใช้ พวกคุณสองคนเนี่ย ไม่มีสิทธิ์มาดูถูกผมแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ไม่ได้เกาะใครกินเหมือนใครบางคน แต่งตัวก็สวยดูดี แต่ไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารเนี่ยนะ แถมยังชอบดูถูกคนอื่นอีก
หลงคะ ฉันว่า เราไปกันเถอะค่ะ
หวังว่าพวกคุณสองคนเนี่ย จะไม่ทำนิสัยต่ำๆแบบนี้นะครับ
แกแหละหาเรื่องก่อน
ทำไมแกไม่รู้จักห้ามฉันหรอ